สวัสดีจ้า ตอนนี้เฮาอยู่หนองสาบ้านโฮมนะคะเฮามาหาวัตถุดิบ ขาดบ่ได้ก็คือคนพาไปค่ะ เชิญ
พี่วิทย์ค่ะ
ครับมื้อนี้ บ้านโฮมเฮานะครับมื้อนี้ก็พามาอยู่ที่สวนอาหารบ้านโฮมกับเฮือนคำน้อยคำนางนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูนะครับลาบไข่มดแดง ต้มปลาใส่ไข่มดแดงนะครับแล้วก็ลาบปลานะครับเดี๋ยวเฮามาหาวัตถุดิบกันเลยนะครับเนาะ ไปเฮาไปหาวัตถุดิบกันไป
ใครไปขายใครไปขาย
ไข่มดแดงสิไข่มดแดงไข่มดแดง
ให้หำคุณนี่ละกัน
หาวัตถุดิบครับหาวัตถุดิบ
แค่แต่งตัวสวีสวัสดอยู่แถวหน้า
เมนูแรกมื้อนี้นะครับก็จะเป็นก้อยไข่มดแดงนะครับเชฟของเราคือ
เชฟวิกะค่ะ
เชฟวิกะ
นี่ละคือสตรียุคใหม่
ก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาร้านะครับที่เราเตรียมไว้นะครับสูตรพิเศษที่2นะครับก็จะเป็นพริกผงนะครับพริกผงก็ใส่อยู่ประมาณ1ช้อนชาต่อไปก็จะเป็นข้าวคั่วครับข้าวคั่วอยู่ประมาณ2ช้อนชาครับ บีบมะนาว โอเคคลุกเข้าครับผสมให้เข้ากันครับ คลุกเข้าให้น่ากินเอาไข่มดแดงลงไปครับเอาไข่มดแดง ไข่มดแดงนี่ก็จะเป็นที่ ต้มสุกแล้วเรียบร้อยนะครับลวกน้ำครับ
เสร็จแล้ว ตักใส่ผ้าขาวก็จ้า
สูตรพิเศษ ครับเมนูที่2มื้อนี้นะครับก็จะเป็นลาบปลานิลครับเชฟของเราคือ
น้องมันยากค่ะ เราจะเริ่มใส่ นี่นะคะ น้ำปลานะคะ
ครับน้ำปลา
ใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนต่อไปเราก็จะตามด้วยแจ่วพริกผงนะคะ ทุกคนคือแบบว่าเลิศมากเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปก็ตามด้วยมะนาวมะนาวนะคะ ทุกคนอันนี้ใส่หมดหน่วยเลยไหมคะ
ใช่ครับใส่หมดหน่วยเลยครับ
โอเคค่ะ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> โอเคใส่หมดหน่วยเลยครับ
ต่อไปก็ตามด้วยนี่นะคะข้าวคั่วนะคะ
ผสมคนโคเล่โคเล่คนคนโคเล่
รวมมิสค่ะ ใส่หมดเลยไหมคะเนี่ย
ครับใส่หมดเลยครับใส่หมดเลย
ตั้งแต่เกิดมาขอแต่ได้ทำตามหัวใจ บ่เคยโทษไผแม่นว่าไผสิเว้าว่า
แค่สิ่งที่ทำมันไม่เบียดเบียนใครหรอกนะเฮ็ดไปโลดค่ะเขาจังว่า
เมนูสุดท้ายนะครับ กินฮ้อนๆนะครับ ต้มปลาใส่ไข่มดแดงครับผมเชฟของเราวันนี้คือ
ต้มปลาใส่ไข่มดแดง ลิลลี่จ้า ไปเห็ดกันเลย
เห็ดกันเลยครับให้เดือดครับ
เอาเครื่องใส่
ก่อนอื่นต้มน้ำให้เดือดแล้วก็
เครื่องใส่เลยค่ะ
ประกอบ
ผักที่เอาใส่ทีหลังนะ
ใส่เนื้อปลาครับ
ต่อไปใส่
เนื้อปลา
เนื้อปลา
นิลครับ เนื้อปลานิลลงไปต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาครับน้ำปลาลงไป
ค่ะใส่เลยค่ะใส่หมดเลยค่ะหมดเลยแล้ว
ครับ
ค่ะ
ต่อไปใส่เครื่องปรุงนะครับ
ใส่เลยค่ะ
เครื่องปรุงเสร็จเลยครับ ตามด้วยไข่มดแดงครับ
ไข่มดแดง
เป็นหมอลำ ก็จะใส่ให้ไข่มดแดงลงให้ถึง
ทองคำ ใส่ผักติ๋วเลยครับ
อันนี้เรียกอะไรมิน
ผั
อันนี้
กติ้วค่ะ ไม่รู้จักภาษาไทยค่ะ ผักติ้วค่ะ
ตบท้ายตบท้าย
ตบท้ายด้วยกะเพราบ้านนะคะ
แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊ส
ปิดแก๊ส
ปิดตรงนี้หมุนตรงนี้ลูกค่ะค่ะปิดไฟแล้วก็น้ำมะนาวใส่ได้เลยค่ะเราต้องปิดไฟก่อนนะคะอย่าให้น้ำมันเดือดแล้วค่อยใส่น้ำมะนาวไม่งั้นมันจะขมค่ะใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็จะคงความหอมของน้ำมะนาวนะคะโอเค ก็เสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่อยนะคะ
มาแล้วค่ะ
หน้าตาน่าอร่อยมากเลยคนถือ
คนถือเลยนะกิน
โอ้น้ำลายแตกเลย ข้าวคั่วหอมตัว แซ่บแซ่บนี่กับ ผักเมกน้ำมันเท่านี้เนาะอันนี้เดือนมันบ่เนี่ย
ปีครับปีโอ้
โอ้ ว่าเป็นเดือนหน่อยไหม ครับวันนี้นะครับเรามาที่สวนอาหารบ้านโฮมนอกจากจะเป็นอาหารเอกลักษณ์ของบ้านโฮมแล้วนะครับตอนนี้ยังร่วมมือกับคุณคำนางนะครับมีอีกแบรนด์นึงก็คือคำน้อยคำนางนะครับผมเราจะเน้นอาหารพื้นถิ่นนะครับก็นี่ ก็เป็นปลานะครับที่เราวัตถุดิบที่หาได้จากพื้นถิ่นนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการผักพื้นถิ่นนะครับไม่เป็นผักติ้วนะครับไข่มดแดงที่เราไปหากันมานะครับอีกล้วยนะครับแล้วก็
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวนะครับผมเราจะหาอาหารพื้นถิ่นอาหารอีสานแท้ๆนะครับที่บ้านโฮมและคำน้อยคำนางนะครับอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านที่ชอบอาหารเพื่อสุขภาพนะครับนอกจากจะของบ้านโฮมแล้วนะครับก็จะมีคำน้อยคำนางเรียนเชิญนะครับที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ขอบคุณครับ
อร่อย